สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีเบิดทุกคนทุกคน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องสองน้องพายุพบพ้อกันตอน เช้า ตอนเช้าตอนสายพี่น้องเอ้ย เปิดออกมาก็เห็นพู้น เล่นปลา นี่ปลาตัวนี้ก็ดี ปลาพี่น้องเอ้ยพู้นทางนั้นเล่นน้ำตอนเช้า โอ้ เล่นน้ำตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ตึกแห หาปลา แน่ แน่ไปซ้ำ ตอนอยู่ในน้ำน่ะบ่บ่น่ะปานใด บัดตอนในนี่ติ ตอนออกมาพู้พู้เต้นอยู่พู้ เออยังขึ้นสูงๆน่ะก็เฮ้ย ตอนขึ้นติเพิ่นหนาว ก็ได้ปลาตะเพียนสองสามโต ปลาตะเพียนน้อย บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย ซื้อก็เบิดแหละ เบิดงบประมาณแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ เล่นน้ำยามเช้า เฮ้ยเจ้าอยู่ในหันแล้ว เห็นบ่ <laughs> บ่าว บ่าวเพิ่น นั่น ปลา ปลาจีน อืมปลาจีน เฮาก็เป็นหวัดเป็นไอได้เท่าใดมื้อเลย บ่ได้พากันไปปั่นข้าวจักตายแล้วเลยบ่ได้พาไปปั่นข้าว สั่งจักนำเขาเจ้า สองสามมื้อแหละ มื้อที่สามเขาเจ้าว่ามื้ออื่น มื้อนี้น่ะบ่ได้ มื้อที่สาม มื้ออื่นจั่งสิได้เพราะลูกค้าเขาเจ้าไปจากปั่นข้าวเนาะก็บ่ติเขาเจ้า เขาเจ้าย้านฝนตกมื้ออื่น มื้ออื่นฝนสิตก ก็เลยโอ้ปีนี้ลบแฮง ทั้งยืมเงิน หลานสาวผู้ไปหาเงินยืมเงินน้องชายอีก มาซื้อจักร จนบ่ได้หยังนะเจ้าของ นี่แต่ค่าลูกน้องก็จั่งสิบ่มีให้ เจ้าของนั่นบ่ได้หยังเลย
Apple. Apple. Apple.
เจ้าของน่ะบ่ได้หยังเลย ปั่นข้าวปีนี้ มีได้ได้แต่อย่างเดียวได้แต่หนี้ บ่ได้หยังได้แต่หนี้ ได้แต่หนี้แต่สิน เงินว่าคุณแม่ฝากเงินมาให้จ้างเกี่ยวข้าวพอดีไปม้วนแป้งจักไปเลย ม้วนแป้งจักก็ว่ารุ่นว่าสิได้ค่ะบ่บ่ได้ให้ซะ บ่ได้แป้งจนว่า เบิดเป็นเท่าใด ขอขอใส่เงินเท่าใดก็บ่ได้ยัง ของคนอื่นน่ะแป้งก็แป้งแล้วก็ ปั่นได้ของเจ้าละแป้งละตายเลย จนบ่จักแนวเว้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าผู้แป้งให้เขาเจ้าก็จนยอม ลูกอีแม่ซ้อนก็จนสี่หามื้อเที่ยวมา จนยอม ผักเกษตร อยู่ในผักเกษตร จังว่าพอเจอกะ สิได้ไปหาเงิน ทำงานใช้หนี้อีกแล้ว เฮาก็คิดอยู่ได้คิดว่าอยากเฮ็ดบัตรเงินก็ยังบ่มี อยากเฮ็ดบัตร ไปอั่น ทำงาน อยากไปแหละพี่น้องเอ้ยเงินมันบ่มีแตะกี้ยังว่าเออได้ขายข้าวขายน้ำขายข้าวปั่น อันนี้ขายข้าวปั่นก็สิได้ไปใช้หนี้ก็บ่จุบอีก แถมค่าลูกน้องอีก จักสิเฮ็ดแนวใดเฮาก็ดีเนาะมัน การจำเป็น เฮาก็ได้สองปี จักนะก็ดี ปีที่สาม เรียบร้อย แป้งแล้วแป้งอีกปีก่อนก็แป้ง บ่จักแนวเว้าเฮาก็ดี บางเทื่อก็ จุกเงินเท่าใดก็บ่ได้ยัง เงินเอื้อยเอาให้ที่เฮาเก็บไว้เป็นขวัญถุงขวัญไถ่น่ะก็เบิด เงินคุณแม่เอามาให้เฮาจ้างเกี่ยวข้าวน่ะก็เบิด ก็เลยเกี่ยวข้าวก็ได้เกี่ยวเอง นี่ เด็กๆบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวแล้วก็พากัน มาเกี่ยว พากันมาเกี่ยวข้าว อิหยังก็อยากได้โอ้ย บืนใส่ดิ้นรนใส่ ยังพอส่ำนี้ เกี่ยวข้าวก็หยุดๆหย่อนๆพี่น้องเอ้ยป้าเหลนของเฮือนน้อย แต่แม่ถาวรน่ะบ่เด้อเราใส่เลยเด้อเรา โอ้ เขาเจ้ามาเกี่ยวข้าวแม่เฒ่าวอน นี่นะ เจ้ามาเกี่ยวข้าว รถตัดข้าวหั่นแหละ อันนี้ข้าวไม่มี ง่อยเบิดแหละ เกี่ยวได้เยอะน้อยหนึ่งพี่น้อง วางรถไถหนึ่งนี่แหละ หยุดหยุดหย่อนหย่อน นี่ ข้าว ข้าวบ่งามปีนี้ของแม่มีก็ดิ ขี้ละแห้ง ลุบ ลุบคักปีนี้ของแม่มี ของเฮาก็ลุบ ทางเบิ่งรอบสุดท้ายปั่นสิได้ส่ำใด ลูกค้าผู้ถากะถาผู้บ่ถาก็บ่ถาเนาะ เขาเจ้าอันนะเขาเจ้าก็ท้าทันได้แล้วก็ดิ ถ้าปั่นนำเฮา ว่ามื้ออื่นจักสิมาฮอด ทางไปนี่แหละ ว่าฝนสิตกอีกแน่ ไผก็ย้านบ่ตีแหล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เขาเจ้าเกี่ยวของแม่ถาวรแล้วเขาเจ้าสิเอารถเมื่อเลย รถเราก็ติดแอร์ โอ้
เอามาดินทรายซะก่อน ถ้ามันหนักเลย
ให้มันให้มันให้มันเสมอความหนักให้มันเสมอกัน
เอามาใส่
เออ กว่าสิได้เงินแต่มันลำบากเนาะ เออ
ให้ความจากกูแล้ว
เออ บางคนก็ว่ามันง่าย
ง่ายได้เป็นเดือน เจ้านี่ว่าสั่งจากรถอ่ะ
เออ ใส่ให้มันอันหนักเสมอกันบ่น่ะนะ เออ
แก้กันเลย
อืม
แก้วนะ เป็นขนาดมันมา บริหารหลายกำลัง
ใครดอกมันบ่ล่ม หน้าเรา
ลงลงมา ได้แล้ว คือการได้ คือขา
เพื่อสิเอาขึ้นได้เพื่อสิได้เงินแต่ละบาท บ่แม่นแนวง่าย เขาเจ้าสิให้มันยับไปทางหน้าเด้ให้มันสิเอารถขึ้นรถหุ่นได ต้องใส่กระสอบ ดิน สองคนนี้เนาะนี่ลูกน้อง ผู้นั้นหัวหน้า เห็นไหมเขาจะเอาขึ้น เออ ผู้เจ้าชำนาญ สองคันแล้วแล้วไว้เนาะ สองคัน สบายแล้วผู้มีรถไถหลายคัน มี
ใส่ได้นี่แหละ
เออ
แต่มัน
มีรถไถหลายคันสบายอยู่ดอก มาเบิ่งเขาเมทาวอนบัดนี้เขาเจ้าตัด ได้งามอยู่เฮ้ย ในสนนะเขาเจ้าก็เกี่ยวได้ แล้วคักปันยังเลย
แล้วแบบนี้พอจ้างอยู่แล้ว
พอจ้างอยู่พอเจอปะ
มันบ่มันบ่ได้ยางยาย
เด้ก็
ละเอียด
มันมีแต่ในสนมันบ่หลายเขาเจ้าก็เกี่ยวให้ได้สะ
เจ้าเกี่ยวอ๋อ
เขาเจ้าเกี่ยวออก
แล้วมัดมาแบบก็ก็ก็
อืม แห้งไว้อยู่ดอกแนวนี้นะ บ่ทอเฮาอันตัดเองบ่ ตอเพื่องมันหนามันอันนั้น
มีสองฝักบัว
เออ
แต่ว่ามันเพียงกัน
นี่กระสำนี่พอดีนี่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  นี่ ตอเพื่องมันบ่หนาขอมันบ่ใหญ่กว่า แล้วก็บ่ได้ตัดยาวเท่าใดตัวนั่นกันเนาะ
อยู่นี่ก็จำ
หมองครึ่งหมองบ่ครึ่งเขาแหละ ป๊าดโธ่ตัวนี้โค เสียงยังวะ อืมเขาจะใส่ตีนยางไปเลย โอ้ย
อืมผมบ่มีเนาะ
เรียน
นี่ได้เขาเขาบ่เกี่ยวออกมันก็เยอะ
อืม
แต่เกี่ยว
โอเคพี่น้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่
เกี่ยว ตกเลย
สบายดี หมอมันบางกันเนาะมันตกลงอย่างนี้ นี่เด้มันเหยียบตัว ตัวเขาจะบริเกี่ยวมันก็เหยียบ เราเบิ่งเข่านี่แหละบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ อืม